ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันที่ 14 เมษายน 2568 นะคะ กับวันหยุดเทศกาลสงกรานต์ค่ะ แต่ว่าร้านของเราไม่หยุดนะคะ เจ๊กับเฮียก็อยู่ที่ร้านเหมือนเดิมค่ะ ประจำการเหมือนเดิมนะคะ มีแต่ ทีมงานช่างนะคะที่เขาหยุดค่ะ ตามประเพณีเนาะ ค่ะ อัปเดตหน้าร้านกันเช่นเดิมค่ะ วันนี้ก็มีฝนตกพรำๆนะคะ ฝนตกในเขตของภาคอีสานเนาะ ว.เจริญแทรกเตอร์ค่ะ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ 0804141669 0850876581 ค่ะ แนะนำรถไถ อัปเดตรถไถหน้าร้านกันเช่นเดิมนะคะ คันแรกค่ะเป็นตัว M 5000 SU ค่ะ จดทะเบียนปี 52 เล่มทะเบียนชุดโอนลอยมีให้ครบนะคะ สีเดิมทั้งคันเลยค่ะ คันนี้มาสวยๆเดิมๆแห้งๆเลยนะคะ ตัวรถผานดันดินแล้วก็มีผานพวนค่ะตัวนี้ ราคาอยู่ที่ 289,000 บาทนะคะ 289,000 บาทค่ะ ตัวนี้สวยๆเลยนะคะ ท่านไหนที่ อยากได้รถพวกสเปคทนๆค่ะ พวกนี้ยังเป็นตัวเดิมที่ ทนถึกมากๆนะคะ พวก M 5000 ตัวนี้ค่ะ ถัดมาค่ะตัว M7040 นะคะ ตัวนี้จดทะเบียนปี 63 ค่ะ ตัวรถหน้ากากผานดันดินแล้วก็มีผานพวนให้นะคะ ตรงตามรุ่นเลยค่ะ สวยๆอีกคันนึงค่ะ ชั่วโมงไม่เยอะนะคะ คันนี้ มีเก็บสีเป็นบางส่วนนะคะ แต่ว่าภายในห้องเครื่องสวยๆเดิมๆเลยค่ะ 599,000 บาทนะคะ โปรโมชั่นตลอดเดือนเมษายนเลยนะคะ ลดให้ทุกคันคันละ 10,000 บาทนะคะ ท่านไหนที่เห็นคลิปจากช่อง YouTube ของแม่ค้าค่ะ ก็สามารถแจ้งได้เลยนะคะ ผมชมคลิปมา ค่ะ เห็นโปรลด 10,000 บาทนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีพวกของแถมอีก พวกที่เป็นเครื่องดื่มนะคะ เป็นน้ำ เป็นช้าง เป็นสิงห์เนาะ เป็นเสื้อต่างๆค่ะ ที่จะมี แถมให้ลูกค้าเพิ่มเติมนะคะ ตัวนี้เป็นยันมาค่ะ ยันมา 357A ค่ะ จดทะเบียนปี 65 นะคะ คันนี้มาสวยๆเช่นเดียวกันค่ะ เราใส่ยางหน้าให้ใหม่ 1 คู่นะคะ ส่วนยางหลังตามเดิมเลย อยู่ที่ 80% 75-80% เลยนะคะ ดอกสูงๆเลยค่ะ เก็บสีเฉพาะตัวชุดคันล่างนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 389,000 บาทค่ะ ถัดมาค่ะตัว L4508 เป็นตัว DT นะคะ ตัว DT ตัวรถผานดันดินแล้วก็มีผานพวนให้ค่ะ เก็บเช็ครั่วซึม เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะคะ เช็คระบบให้เรียบร้อยค่ะ 249,000 บาทค่ะ เดี๋ยวตัวนี้แม่ค้าปกติลงขายไว้ 249,000 วันนี้แม่ค้าลงขายเอาไป 239,000 บาทนะคะ 239,000 บาท แล้วก็ไปลดอีก 10,000 บาทด้วยนะคะ ก็สรุปจากราคาเดิมคันนี้เฉพาะคันนี้นะ ตัว DT คันนี้ได้ยางเดิมนะคะ นอกนั้นแม่ค้าเช็ครั่วซึมเป็นถ่ายของเหลวเก็บสีให้ทั้งคันค่ะ อยู่ที่ 229,000 บาทเนาะ ตัวนี้ราคาจบค่ะ ได้ 45 แรงตัว DT ค่ะ ตัวนี้ท่านไหนสนใจเฉพาะคันนี้นะคะ ที่จากราคาป้ายค่ะ ลด 20,000 บาทนะคะ แม่ค้าปรับลงให้ค่ะ นอกนั้นราคาปกตินะคะ นอกนั้นราคาปกติลดทุกคัน คันละ 10,000 บาทค่ะ ตัวนี้ L4508 ก็เป็นตัว DT ค่ะ เก็บเช็ครั่วซึมเป็นถ่ายของเหลวบวกทั้งงานสีนะคะ แต่ว่าตัวนี้แม่ค้าตามที่เคยแจ้งเนาะ ตัวเสาหน้าแล้วก็ตัวภายในห้องเครื่องสาเหตุที่ไม่ได้ทำสีก็คือเก็บสีเดิมไว้ให้ลูกค้าดูนะคะ ว่ารถมันไม่ได้โทรมเนาะ แล้วเราก็มาเก็บสีเปลือกข้างบนค่ะ เพื่อความสวยงาม แต่หากมีลูกค้าที่มาจองอยากให้เก็บหมดคือถอดเสาแล้วก็ตัวคานตรงนั้นออกมาทำตัวนี้แม่ค้าจะทำเพิ่มเติมให้นะคะ ใส่ยางใหม่ให้อีก 4 เส้นนะคะ ตัวรถผานดันดินแล้วก็มีผานพวนตัวนี้ 259,000 บาทค่ะ 259,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ได้ตัว 45 แรง DT ออกไปใช้สวยๆเลยนะคะ ถัดมาค่ะ L3608 ตัวนี้เป็นตัว SP ค่ะ จดทะเบียนปี 57 นะคะ ตัวรถผานดันดินแล้วก็มีผานพวนค่ะ เช็ครั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวกับพวกนี้ทำงานสีนะคะ ยางหน้าใหม่ 1 คู่ส่วนยางหลังตามเดิมอยู่ที่ 65-70% 269,000 บาทค่ะ 269,000 บาทค่ะ ถัดมาค่ะ L3608 ตัวนี้เป็นตัว DT นะคะ ตัว DT ตัวรถผานดันดินแล้วก็มีผานพวนค่ะ เช็ครั่วซึม เปลี่ยนถ่ายของเหลว เดี๋ยวตัวนี้ จัดโปรให้อีกคันหนึ่งนะคะ โปรคูณโปรเลยนะคะ ตัวนี้แม่ค้าก็ลงขายอยู่ที่ 249,000 บาทค่ะ 249,000 บาทค่ะ ปรับราคาลงมาเป็น 239,000 บาท แล้วก็มาได้โปรลดอีก 10,000 บาทนะคะ ตัวนี้เฉพาะในช่อง YouTube เท่านั้นนะคะ เฉพาะในช่อง YouTube เท่านั้นค่ะ มี 2 คันค่ะที่แม่ค้าทำโปรเนาะ 3608 ตัว DT คันนี้กับ 45 แรง DT ที่เป็น ท่อไอเสียสเตนเลสตัวนั้นนะคะ มีแค่ 2 คันนะคะที่แม่ค้าปรับโปร ให้พิเศษนะคะ เหลือเพียงคันละ 229,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าจะไปทำคลิปแยกให้นะคะสำหรับ 2 คันนี้ ถัดมาค่ะ L5018 ตัว DT ค่ะ ตัวรถผานดันดินแล้วก็มีผานพวนใบ 24 ตาช้างเก็บเช็ครั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวบวกทั้งงานสีให้นะคะ ส่วนภายใน ค่ะ สวยๆค่ะ คันนี้อยู่ที่ 429,000 บาทปี 60 นะคะ 200,000 เอ้ยไม่ใช่ 429,000 บาทปี 60 ค่ะ L50 DT นะคะ ถัดมาค่ะ L4708 เป็นตัว SP ปี 57 ค่ะ ยางใหม่ 4 เส้นนะคะ ตัวรถผานดันดินแล้วก็มีผานพวนตาช้างนะคะ ใบ 22 นิ้วค่ะ 379,000 บาทค่ะ 379,000 บาท เครื่องดีเกียร์ดีเครื่องแน่นๆเลยนะคะสำหรับตัว 47 SP คันนี้ค่ะ ถัดมาค่ะ L4708 ตัวนี้เป็นตัว DT นะคะ แต่ว่าติดสติกเกอร์ SP เนาะ เสาหลังคาเขาจะเป็นแบบกลมแล้วก็แบบเหลี่ยม ส่วน ระบบเกียร์ก็อยู่ ที่คอพวงมาลัยทั้งสองคันนะคะ ทั้งตัว DT แล้วก็ตัว SP เนาะ เป็นเกียร์ shuttle อยู่ที่คอพวงมาลัยแล้วนะคะ ยางใหม่4เส้นเช็ครั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลว เก็บงานสีทั้งคัน แล้วก็ได้หางใหม่ด้วยนะคะ 369,000 บาทค่ะ แล้วก็จากนี้เป็นต้นไป จะเป็นกลุ่มรถ ที่เป็นสีเดิมเป็นเกรด A นะคะ ตัวนี้ L4018 ตัว DT ปี 62 สีเดิมทั้งคันสวยๆเลยนะคะ คือตัว DT มันจะหารถสีเดิมสวยๆยาก ส่วนมากมันจะเป็นแบบคือต้องเอามาเก็บทำสีเก็บอะไรเรียบร้อยหมดแล้วเนาะแต่ตัวนี้ท่านไหนที่ หารถสวยเดิมสีเดิมจากโรงงานผู้ผลิตอย่างเงี้ยค่ะ ตัว DT ตัวนี้ 349,000 บาทค่ะ ตัวรถหน้ากากผานดันดินแล้วก็มีผานพวนตรงตามรุ่นเลยนะคะ สวยเดิมทั้งคันเลยค่ะ ตัว DT ค่ะ 349,000 บาทค่ะ ถัดมาพวกนี้ก็จะเป็นตัว SP ทั้งหมดเลยนะคะ สวยเดิมทุกคันน็อตไม่เคยขยับเลยค่ะ คัดเกรด A มาให้เลยนะคะ ตัวนี้ 40 SP ปี 66 ตัวรถหน้ากากผานดันดินแล้วก็มากับผานพวนค่ะ 429,000 บาทค่ะ 429,000 บาทค่ะ อ๋อตัวนี้ 900 ชั่วโมงนะคะ ถัดมาค่ะ 4018 SP ปี 65 540 ชั่วโมง ตัวรถหน้ากากผานดันดินแล้วก็มากับผานพวนตรงตามรุ่นตามสเปคน็อตไม่เคยขยับนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 449,000 บาทค่ะ ถัดมาค่ะยังอยู่ที่ 40 แรงนะคะ ตัว 40 แรง SP ปี 65 ตัวนี้ 900 ชั่วโมง ตัวรถหน้ากากผานดันดิน แล้วก็มากับผานพวนตรงตามรุ่นตามสเปคน็อตไม่เคยขยับค่ะ ตัวนี้อยู่ที่ 439,000 บาทค่ะ ถัดมาค่ะ MU 4902 ปี 64 ใช้งานเพียงแค่ 84 ชั่วโมงนะคะ สวยๆ จากป้ายแดงมาเลยนะคะน็อตไม่เคยขยับค่ะ ตัวนี้ตัวรถหน้ากากผานดันดิน ตัวรถหน้ากากผานดันดินอยู่ที่ 519,000 บาทนะคะ 519,000 บาท MU 4902 ค่ะ ปี 64 84 ชั่วโมงการทำงานนะคะ มาดูบั้นท้าย ตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ รถเยอะแยะมากมายหลากหลายรุ่นเลยนะคะ มาตัวนี้ค่ะ เป็นตัว L4018 SP เป็นรถตักปี 66 นะคะ เป็นรถตักค่ะ ตัวรถชุดตักถังถ่วงปี 66 240 กว่าชั่วโมงนะคะ สวยๆ เดิมๆน็อตก็ไม่เคยขยับค่ะคันนี้แต่ว่าเจ้าของเดิมเขาใช้งานในเขาเรียกว่าอะไร เป็นฟาร์มเลี้ยงวัวเขาเอาไว้ตัก หญ้าตักอะไรต่างๆในฟาร์มวัวเนาะค่ะ ตัวนี้ 479,000 บาท 479,000 บาท ค่ะ ถัดมาค่ะ L3218 SP นะคะ L3218 SP ตัวรถผานดันดินแล้วก็มากับผานพวนค่ะ สวยเดิมทั้งคันเลยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นกลุ่มรถที่คัดเกรด A มานะคะ สีเดิมทั้งคัน 329,000 บาทค่ะสำหรับ L3218 SP ค่ะ B2140S ค่ะ สวยเดิมทุกจุดอีกแล้วนะคะ รถคัดเกรดค่ะ กลุ่มรถคัดเกรดนะคะ B2140S ค่ะ จดทะเบียนปี 66 นะคะ จดทะเบียนปี 66 ใช้งานเพียงแค่ 28 ชั่วโมงการทำงาน ตัวรถแล้วก็โครงกันอ้อย แล้วก็มีตัวถ่วงให้ข้างหน้านะคะ 210,000 บาทค่ะ 210,000 บาทนะคะ ถัดมาค่ะ B2140S ปี 65 อีกคันหนึ่งค่ะ ตัวนี้มากับตัวเปล่าเป็นตัวเปล่านะคะ ตัวรถมาอย่างเดียวค่ะ 169,000 บาทค่ะ 145 ชั่วโมงการทำงานนะคะ ท่านไหนที่หาตัวจอบหมุนโรตารี่ตีดิน RX 193F ใส่กับพวกตัว MU นะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 55,000 บาทค่ะ สวยๆเลยนะคะ L4508 DI รอเก็บสภาพเช็คสภาพนะคะ L5018 ลูกค้าจองไว้นะคะ ยังไม่ได้เลิกจัดส่งค่ะทำเรื่องยื่นกู้ผ่านธกส.อยู่นะคะ ตัวนี้ L5018DT ค่ะ ติดจองจากลูกค้าสกล ไม่ใช่สกลสิ นครพนมค่ะ ตัวนี้ค่ะ ยังไงก็ฝากร้านของเราด้วยนะคะสำหรับว.เจริญแทรกเตอร์ค่ะ ตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะคะ ติดต่อแม่ค้าโดยตรงที่เบอร์ 0804141669 ค่ะ แล้วก็ 0850876581 นะคะ รถไถมือสองและอุปกรณ์ต่อพ่วงรถไถนะคะ ของจังหวัดอุดรธานีค่ะ คิดจะซื้อรถไถต้องที่ว.เจริญแทรกเตอร์ของเราเท่านั้นนะคะกราบสวัสดีทุกๆท่านค่ะ